สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมนะครับก็คือเรื่องของ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับ รวมทั้งเชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไอดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันสำหรับ เรื่องแรกนะครับของคลิปนี้นะฮะก็คือเรื่องของมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้มีการออกมาอัปเดตนะครับผ่าน Twitter นะว่าก็มีการทักทายแฟนบอลนะครับแล้วก็บอกว่าผมเนี่ยไปหาหมอมาแล้วนะครับเมื่อวันศุกร์เพื่อขอคำปรึกษาถ้าทุกอย่างเนี่ยไปในทิศทางที่ดีผมเนี่ยจะได้รับอนุญาตให้ลงซ้อมแบบจริงจังได้หรือว่าปะทะ กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ ก็รอรุ้นเรื่องของการลงสนามของทางแรชฟอร์ดนะครับจะกลับมาเป็นตัวเลือกตัวหลักนะฮะในตำแหน่งตัวรุกทางริมเส้นฝั่งซ้ายหรือว่าพวก กองหน้าริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยตอนไหนนะครับเราก็ต้องมารอดูกันแต่ที่แน่สัญญาณที่ดีครับ จริงๆแรชฟอร์ดมีการลงซ้อมเบื้องต้นไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบว่า ต้องมีการลงซ้อมแบบจริงจังได้เพราะว่าเจ้าตัวเพิ่งกลับมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มระดับการฝึกซ้อมเข้าไปแบบเรื่อยๆอย่างที่เจ้าตัวแจ้งมาแล้วว่าไปขอคำปรึกษามาแล้วแล้วก็รอดูคำตอบกันนะครับจากทางสโมสรด้วยว่า ทางทีมแพทย์ของทางสโมสรเนี่ยจะมีงานอนุญาตให้ทำแบบไหนได้บ้างนะครับก็โอเคเพิ่มระดับไป ปรับเรื่อยๆนะครับเจ้าตัวก็ยังคงฝึกซ้อมนะครับยังคงเดินทางมาฝึกซ้อมแต่ว่าเป็นการแยกซ้อมนั่นแหละนะอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะฮะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยหลังจากที่มีการทำผิดพลาดนะครับหรือว่ายิงลูกจุดโทษไม่เข้านะครับเจ้าตัวก็รู้สึกผิดหวังรู้สึกแบบโทษตัวเองแล้วกันนะครับมีการโพสต์ไปแล้วนะฮะขอโทษแฟนบอลด้วยนะครับที่ ก็ ไม่สามารถพาทีมเนี่ยเก็บแต้มได้ส่วนหนึ่งแล้วก็เจ้าตัวยิงไม่เข้า ทีเนี้ยนะครับ เอ่อทางเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็แฟนบอลหลายๆคนเนี่ยก็มีการไปส่งกำลังใจให้กับบรูโน่นะครับให้ผ่านพ้นช่วงเวลาอันกดดันหรือว่าเวลาที่เลวร้ายแบบนี้ไปให้ได้นะครับเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งดาวิด เดเคอาร์นะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะมีหลายๆคนนะครับอย่างเช่นฮวนมาต้าอย่างเงี้ยนะครับอ่าลินการ์ดนะครับอองโตนี่มาร์เซียลนะครับเพื่อนร่วมทีมหลายๆคนก็ไปให้กำลังใจนะครับนะโอเคคนเรามันก็พลาดได้ครับนักฟุตบอลเทพแค่ไหน ระดับโลกแค่ไหนก็พลาดได้เหมือนกันหมดนะครับนะมันไม่มีใครไม่ผิดพลาดนะครับนะอยู่ที่เราจะกลับมาได้เร็วตอนไหนนะครับหรือว่าจะจมปลักอยู่เท่านั้นเองครับแต่ว่าผมว่าบรูโน่เนี่ยกลับมาได้เร็วอยู่แล้วนะครับนะแฟนบอลก็ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมก็ให้กำลังใจดีแบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องของอามัดเดียโลกันด้วยนะครับก็มีเรื่องราวอะไรนะครับที่น่าสนใจอามัดเดียโลเนี่ยนะครับล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็มีการอัพสตอรี่นะครับสตอรี่ ไอ จี เนี่ยนะฮะหรือว่าโซเชียลส่วนตัวนะครับก็นี่ครับภาพด้านหลังเนี่ยก็เป็น locker room ของ เอ่อทางสนามซ้อมของแมนยูนั่นแหละนะครับหรือว่า เอาง่ายว่าเจ้าตัวเนี่ยกลับมาลงซ้อมได้แล้วนะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ คือจริงๆอามัดเดียโลเนี่ยเกือบที่จะได้ย้ายแบบยืมตัวแล้วนะครับแต่ว่าดันโชคร้ายมีอาการบาดเจ็บ แล้วก็บาดเจ็บยาวมาจนณปัจจุบันครับเพิ่งกลับมาลงซ้อมได้นะกลับมารายงานตัวกับทีมได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็รอดูนะครับว่าเจ้าตัวจะมีโอกาสย้ายแบบยืมตัวอีกรอบไหมนะครับในช่วงมกราคมที่จะถึงนี้นะครับตลาดซื้อขายกลางซีซั่น ส่วนเรื่องอื่นนะครับดาวรุ่งที่มีการปล่อยยืมตัวนะครับอย่างเช่นดีแลนเลวิสนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ได้รับ โอกาสไปยืมตัวไปเก็บประสบการณ์นะครับที่ลีกสกอตแลนด์กับดันดีนะฮะแล้วก็ได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องซึ่ง ผลงานเกมล่าสุดเนี่ยก็ช่วยให้ดันดีเนี่ยแบ่งแต้มกับ บิ๊กทีมของลีกสกอตแลนด์อย่างเซลติกไปได้นะครับคนละหนึ่งแต้ม จบด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานดังกล่าวเนี่ยนะครับดีแลนเลวิสเนี่ยมีโอกาสยิงถึงสองครั้งครับยิงเข้ากรอบหนึ่งครั้งยิงออกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็การสัมผัสบอลเนี่ยถือว่าสัมผัสบอลได้เยอะมากๆนะครับถึงเจ็ดสิบห้าครั้งด้วยกันนะครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะ แล้วก็ ติดหนึ่งในห้านะครับถ้าจัดเป็นแบบท็อปห้าคนที่สัมผัสบอลในเกมดังกล่าวทั้งสองทีมเนี่ยนะครับดีแลนเลวิสถือว่าสัมผัสบอลเยอะที่สุดในทีมแล้วนะครับนะเจ็ดสิบห้าครั้งนะครับส่วนเรื่องของการผ่านบอลเนี่ยนะครับมีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสำเร็จเนี่ยถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ key pass หนึ่งครั้งนะครับนะตรงเป้าหมาย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับนี่คือสิ่งที่เจ้าหนูรายนี้โชว์ผลงานมายังมีเรื่องของการเข้าปะทะด้วยนะครับถึงสามครั้งครับ intercept เนี่ยสองครั้งด้วยกันนะถือว่าเป็นผลงานโดดเด่นในเกมนัดนี้ของดีเลวิสแล้วก็ เรื่องของการได้รับโอกาสก็ต่อเนื่องด้วยครับนะก็รอบนี้ปล่อยไปยืมตัวแล้วก็ได้ใช้งานแบบเป็นจริงเป็นจังสักทีนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นน่ะปล่อยยืมตัวแล้วก็โอกาสมันแบบไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วก็โดนทางสโมสรที่ยืมตัวไปเนี่ย มีการปล่อยตัวกลับมาสโมสรแมนยูนะครับถือว่าล้มเหลวอะนะครับในรอบก่อนแต่ว่ารอบนี้โอกาสต่อเนื่องอยู่นะครับ แล้วอีกหนึ่งคนนะครับก็คือนาธานบิชอปนะครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทีมเราครับ ก็ล่าสุดเกมล่าสุดเนี่ยก็ มีการเก็บคลีนชีทได้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีการปล่อยยืมตัวนะครับแล้วก็ผลงานเนี่ยได้รับโอกาสแบบสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่มีคลีนชีทซึ่งรอบนี้เป็นคลีนชีทครั้งแรกของเจ้าตัวนะครับแล้วก็ ทางบิชอปเนี่ยก็ได้มีการแบบกล่าวชมด้วยนะครับกล่าวชมเพื่อนร่วมทีมขอบคุณเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับนะว่าสามารถเก็บคลีนชีทครั้งนี้ได้นะครับนะก็เป็นผู้รักษาประตูที่ ถือว่าอนาคตสดใสนะแต่ว่าแมนยูเนี่ยในยุคปัจจุบันเนี่ยผู้รักษาประตูมันอัดแน่นกันมากนะครับไม่รู้ว่าจะโดนผลักดันขึ้นมาได้แบบไม่ง่ายหรือเปล่านะครับช่วงนี้ก็ปล่อยยืมตัวไปก่อนนะครับแต่ว่าทรงดีนะนะครับรูปร่างรูปทรงเนี่ยดีเลยนะฮะ ส่วนมิดฟิลด์อีกหนึ่งรายครับเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งอีกหนึ่งรายของเราอย่างอีธานเกราเบตนะครับก็มีการแอสซิสต์แรกนะครับหรือว่าช่วยเรื่องของการทำประตูครั้งแรกของเขาได้นะครับ เอ่อเป็นในเรื่องของการช่วยการทำประตูอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับก็ทางอีธานเกราเบตเนี่ยมีการออกบอลยาวนะครับแต่ว่าเสียดายเนี่ยที่สุดท้ายเนี่ยต้นสังกัดเนี่ยมีการแพ้ไปนะฮะสองประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับ ก็เป็นผลงานที่โอเคนะฮะสำหรับมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ของเรานะครับ อันนี้คือเรื่องราวของ นักเตะที่มีการปล่อยยืมตัวนะครับเอามาฝากกันนานๆทีจะมีการอัปเดตกันนะครับก็ขอดึงมาพูดถึงกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลืมกันซะก่อนนะครับว่าเราก็มีนักเตะของดีอยู่เหมือนกันนะครับพวกบรรดาดาวรุ่งที่ปล่อยยืมตัวนะครับ ส่วนเรื่องของเคราร์ดโมเรโนครับ กองหน้าตัวเก่งของ บี อาร์ เอล เนี่ยอาจจะพลาดนะครับหรือว่าไม่พร้อมลงสนามในเกมที่พบกับแมนยูในศึก ยู ซี แอล นะครับ ซึ่งเรื่องของ เคราร์ดโมเรโนเนี่ยเป็นตัวแสบอยู่แล้วอย่างที่เราทราบกันนะฮะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของ การได้รับโอกาสด้วยนะครับแล้วก็เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บนั่นแหละนะฮะก็อาจจะไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าจะได้รับโอกาสหรือเปล่านะครับในเกมดังกล่าวนะส่วนแมนยูเราเนี่ยก็ต้องมีการเช็คฟิตนะทั้งแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ทางลุคชอด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ทาง บี อาร์ เอล ก็ขาดแข้งหลักส่วนแมนยูก็ขาดเช่นเดียวกันนะครับ ในรายของยาฟสตัมนะครับอดีตประการหลังของแมนยูเนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาแนะนำนะครับว่าโอเลกุน่าโซชาเนี่ย ควรที่จะมีการปฏิบัติต่อคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ที่ต่างจากนักเตะคนอื่นๆนะครับในทีมนะคือยาฟสตัมมีการให้สัมภาษณ์อย่างไรนะครับ ยาฟสตัมเนี่ยบอกว่าโอเล่เนี่ยจะต้องมีการพูดคุยกับทางโรนัลโดในทุกๆวันนะครับในเรื่องที่อาจจะทำอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์จากเขาให้มากที่สุดนะครับ รวมทั้งสิ่งที่เขาเนี่ยสามารถทำได้เพื่อให้ทุกคนในทีมเนี่ย สนับสนุนในเรื่องของการเบิกสกอร์ให้โรนัลโดมีการเบิกสกอร์ที่มากขึ้นนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญสำหรับแมนยูเนี่ยก็คือโอเล่เนี่ยต้องใช้โรนัลโดในแบบที่คิดเอาไว้ให้น้อยลงนะครับแต่ก็หวังว่าเขาเนี่ยหรือว่าโรนัลโดเนี่ยจะช่วยยิงประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเหมือนเดิมนะครับ ก็มีการปรับใช้หรือว่า ต้องสนับสนุนโรนัลโดให้มากกว่านี้แล้วกันนะครับนั่นคือสิ่งที่ยาฟสตัมเนี่ยก็ แนะนำวิธีการใช้งานโรนัลโดนะครับให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้นะครับจะได้มีการผลิตสกอร์มากมาย เพิ่มเติมให้กับทีมนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับ เอ่อรายงานล่าสุดนะครับมีรายงานกันออกมาว่าโจเอลเกลเซอร์นะครับได้มีการแถลงการหรือว่าได้มีการแบบว่าพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเสริมทัพในรอบหน้านะครับก็คือซัมเมอร์ปีหน้า ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางแมนยูทุ่มงบประมาณครับในการซื้อทั้งโรนัลโดกลับมานะครับทุ่มเรื่องของค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับโรนัลโดนะครับแล้วก็มีการดึงทั้งวารานเจดอนซานโชเข้ามานะครับเป็นตัวแบบตัวท็อปทั้งนั้นนะฮะ ซึ่งทีนี้แมนยูก็ยังไม่หยุดนะครับว่ากันว่าทางโจเอลเกลเซอร์เนี่ยเตรียมอนุมัติงบนะฮะเรื่องของการซื้อนักเตะ รายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกเป็นตัวท็อปรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมอีกในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับเพื่อให้ มีการยกระดับทีมเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับนะ นี่คือสิ่งที่มีการเล่นกันออกมานะครับเรื่องของข่าวนะครับว่าโจเอลเกลเซอร์ วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะเสริมทัพแบบต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเอ่อซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยเราทราบกันดีว่าตอนนี้แมนยูกำลังมีข่าวเรื่องของการมองหามิดฟิลด์ตัวรับเข้ามารายใหม่เพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการเล็งไปที่พวกดีแคนไรท์อะไรประมาณนั้นครับกองหน้าก็มีลุ้นเหมือนกันที่แมนยูจะซื้อเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับนะเพราะว่าคาวานี่ก็น่าจะมีการแยกทางกับแมนยูแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ส่วนในรายของแกรี่เลนิเกอร์นะครับกูรูชื่อดังนะครับแล้วก็เป็นอดีตนักเตะชื่อดังนะครับก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับว่า ถึงเวลาแล้วครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงคนทำหน้าที่ยิงลูกจุดโทษนะครับอย่างเช่นในเกมพบกับวิลล่าเนี่ยโอเคแหละบรูโน่พลาดกันไปนะครับรอบหน้าเนี่ยก็แน่นอนครับว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงก็คงอาจจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดแล้วแหละที่น่าจะเหมาะสมนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของโอเล่ อยู่เหมือนกันนะครับว่าโอเล่จะมีการตัดสินใจอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับบรูโน่พลาดแล้วนะครับแต่ยังไว้ใจบรูโน่อีกก็อยากให้บรูโน่ยิงก็ตามนั้นแต่ในมุมมองของเลนิเกอร์เนี่ยอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงโรนัลโดก็ได้นะครับที่ก็ยิง เรื่องของการยิงลูกจุดโทษเนี่ยได้ดีไม่แพ้กันนะครับ ส่วนในเรื่องของฮวนมาต้ากันบ้างนะครับฮวนมาต้าเนี่ยก็มีรายงานกันออกมานะครับนะจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับฮวนมาต้าเนี่ยเพิ่งต่อสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะมีรายงานกันออกมาว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมที่จะทบทวนอนาคตนะครับในช่วงตลาดซื้อขายช่วงกลางซีซั่นนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสมากเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ อาจจะตัดสินใจถึงขั้นย้ายแบบถาวรเลยนะครับ จริงๆเนี่ยกำหนดการก็น่าจะมีการแยกทางกันน่ะ ก็จบซีซั่นพอดีแต่ว่าฮวนมาต้าก็อาจจะรอไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าโอกาสเนี่ยมันน้อยลงไปแบบเรื่อยๆ แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยมันทับกันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะชิ่งไปก่อนตามที่เป็นข่าวกันออกมานะครับ ส่วนเรื่องของเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์นะครับ ก็เกี่ยวกับแมนยูอ้อมๆครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่แมนยูมีข่าวแทบจะทุกวันนั่นแหละ ล่าสุดเนี่ยทางฮันโยคิมวาสเคครับ ซี อี โอ ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยออกมายืนยันผ่านสปอร์ตวันครับสื่อดังของเยอรมันว่า คือทางดอร์ทมุนด์เนี่ยไม่ได้มีความกดดันที่จะต้องปล่อยฮาแลนด์นะครับ จริงๆเนี่ยมันมีข่าวเต็มไปหมดเลยครับว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยโดนกดดันจากบริษัทนู้นบริษัทนี้นะครับ หรือว่าจากหลายๆฝ่ายว่าจะต้องขายฮาแลนด์ให้ได้ในช่วงตลาดรอบหน้านะครับ แต่จริงๆแล้วทางวาสเก้บอกว่ามันไม่เกี่ยวครับ มันเป็นข่าวลือที่ไร้สาระ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยการปล่อยฮาแลนด์เนี่ยมันก็อยู่ที่สโมสรล้วนๆครับ อยู่ที่ฝ่ายทางด้านบริหารหรือว่าเรื่องของภายในสโมสรที่เป็นคนตัดสินใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของบริษัทภายนอกเลย หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับภายนอกเลยนะครับ โอเค ก็รอลุ้นกันครับ เป็นอีกหนึ่งดีลที่แฟนผีเนี่ยก็มีการตามเชียร์นะครับ ในเรื่องของฮาแลนด์ที่จะมาแมนยูนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะนะครับ แต่ว่ามีการเชียร์กันค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ